สวัสดีครับ ในกรณีที่ลูกค้าใช้เครื่องสแกนลายนิ้วมือแล้วกดปุ่ม M/OK แล้วกลายเป็นรูปกุญแจนะครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะสแกนหรือเข้าไปในตัวระบบเครื่องสแกนได้ สาเหตุก็อาจจะเป็นเพราะติดผู้ดูแลคนเก่าหรือว่าจำไม่ได้ว่ามีการตั้งรหัสผ่านเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเบื้องต้นนะครับ ว่าเราจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไรนะครับ เครื่องติดผู้ดูแลนะครับ ให้กด ESC นะครับ ให้มาที่ตัวเครื่องกด ESC ค้างไว้นะครับ กดค้างไว้ในระยะหนึ่ง หลังจากนั้นเครื่องก็จะมี Serial Number โผล่ขึ้นมานะครับ ให้เราถ่ายรูป Serial Number ตรงนี้ จากนั้นก็ส่งเข้ามาที่ LINE ของฝ่ายบริการของบริษัท Time Access ของเรานะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะดำเนินการในกระบวนการอื่นๆ เพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น จากการติดผู้ดูแลของเครื่องสแกนนิ้วให้กับลูกค้านะครับ